สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการย่างเป็ดกันนะคะ อันนี้เป็นเป็ดนะ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ล้างน้ำนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเอาน้ำที่ต้มนะคะมาราดบนหนังเป็ดนะคะ เพื่อให้มันมีความกรอบขึ้นนะ จากนั้นนะคะเราจะเอาน้ำซอสมาทาตัวนะคะ น้ำซอสนี้ก็จะมี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ชิมรสนะ แล้วก็เอามาทาตัวนะคะ จากนั้นก็เอาไป ย่างไฟอ่อนๆนะคะ สักประมาณสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แต่แอบโทรศัพท์พ่อไปคุยหาใคร โทรหาสาวแน่ๆเลย
Owie!
คุยกับเพื่อน Thaila คุยกับเพื่อนข้างบ้าน <laughs> ท่าเต้นอะไรนะลูกหมุนหมุนหมุนเออ
Hello!
ดีใจได้ออกมาข้างนอก
Owie, what you doing today?
เปิดประตูไม่ได้นะวิ่ง
Dancing party?
ออกถนนเลย
Wow, I love it.
ก็คุยกับเพื่อน <laughs> คุยกับเพื่อนข้างบ้าน
You know Good job, Nico. Yeah.
ฟังเพลงไปเต้นไป <laughs> บ้านนี้ชอบเต้นทั้งบ้านเลยนะ <laughs> ชอบเต้น
Look, it's nice, nice, nice. Owie,
คุณพ่อก็ขาเต้นเหมือนกันนะ
Owie birthday.
ขาแดนซ์ <laughs> แม่ย่านี่ยังขาแดนซ์เลย ปีนกันใหญ่เอ้าวันนี้พวกเรามาซื้อดินกันนะคะ ซื้อดินไปปลูกต้นไม้นะคะ มาซื้อแบบนี้เลยแบบที่โรงงานเขาเลยนะ แต่ว่ามันมันเป็นดินแบบว่าไม่ใช่ดินที่เขาแบบว่าใส่ปุ๋ยมาแล้วนะ มันก็จะถูกหน่อยนะ ซื้อไปแล้วก็เดี๋ยวไปหาปุ๋ยมาใส่ แต่เขาบอกมันเป็น garden mix นะ garden mix แต่ว่าปุ๋ยอาจจะไม่มี ไปปลูกต้นไม้ได้ เดี๋ยวกลับไปนั่งขนกันหน้าตั้งอีกแล้ว ขนหน้าตั้งเลย เหนื่อยนะเนี่ยขนดินอะ แต่ซื้อแบบนี้มันจะ มันจะถูกกว่า แล้วเดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยเอา คนสวยหลับซะแล้ว อืม หลับน่ารัก <laughs> เวลาหลับนี่น่ารักมาก มาอีกแล้วโฮมดิปโป ตรงนี้ไงที่เขาขายต้นไม้ เห็นมีรถมาส่งต้นไม้ละ อยู่ตรงนู้น ทางเข้าอยู่นี่ เปิดแล้ว Home Depot Garden Center นะ ต้นไม้ รถต้นไม้มาส่งอยู่ตรงนู้นรถนะ คันเบ้อเร่อเลย ส่งอยู่ตรงนู้น แหม เราเพาะอยู่ตั้งนานต้นนิดเดียว เดี๋ยวเขามาแป๊บเดียวต้นเบ้อเร่อ <laughs> ต้นเบ้อเร่อ บอกว่า Group are now limit อะไรเนี่ย to a max of two people ค่ะ คือเขากำหนดนะคะ กำหนดให้เข้าไปช้อปปิ้งได้ เป็นกรุ๊ปไม่เกินครั้งละสองคนนะคะ ถ้าเป็นมาเป็นกรุ๊ปอะไรนะ มามาเป็นกลุ่มอะค่ะ Home Depot Home Depot นี่มาอีกแล้ว วันนี้คนต่อแถวไม่ยาว คนต้องมาต่อแถวเข้าซื้อนะ Garden Center ต้องต่อแถวนะ ให้รถส่งต้นไม้ ทอก รถส่งต้นไม้เหรอ จะเข้าไปดูเราคนต่อแถวยาวมากเลยต้นไม้ สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาทำสวน ขนดิน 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 งานเข้า ไปซื้อดินมา เริ่มเลย ถอนนี่ออก เยอเบล่านี่มันมันไม่ มันไม่งอกมั้ง มันไม่เหมือนต้นไม้อื่นหรอกมั้ง เดี๋ยวเอาผักเอาเม็ด เอาเมล็ดมาโรย จะแวะแวะลงซื้อต้นไม้เมื่อกี้นี้คนเยอะค่ะมะเพื่อนๆคนเยอะคนต่อคิวยาวค่ะรอนานแล้วเราก็ปวดชิ้นชอง ไม่อยากเข้าห้องน้ำในนั้นน่ะกลัวเชื้อโรคอะเนาะ ไม่กล้าเข้าไป คนต่อคิวยาวเลย ไปซื้อต้นไม้ดอกไม้มาลงหน้าบ้าน เพาะไว้แล้วมัน มันโตช้าของเราอะ ที่เขาขายกันนะเขาไม่ได้เพาะในนี้นะเขาไม่ได้เพาะที่จังหวัดนี้นะเขานำเข้ามาจาก ไม่อเมริกาก็บีซีอะค่ะ หาอุปกรณ์ เดี๋ยวเข้ามาเตรียมอาหารก่อน อืม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ สีก็สวยแล้วนะ ค่ะ เป็ดอร่อยมากเลยนะคะ ย่างประมาณสี่ชั่วโมงนะ ย่างไฟอ่อนๆประมาณสี่ชั่วโมง วันนี้กินนอกสถานที่นะคะ กินนอกบ้าน หลังบ้าน กินหลังบ้าน ปลูกผัก <laughs> รดน้ำต้นไม้ กินเป็ดอิ่มแล้ว <laughs> หลังจากที่กินเป็ดอิ่มแล้ว ทำงานต่อเดี๋ยวขนดินอีก <laughs> ขนดินอีก ขนดินเป็นคันรถเลย แต่ซื้อแบบนี้มันจะได้ถูกกว่า ซื้อแบบที่เป็นถุงนะ พอทำงานลูกก็ให้กำลังใจซะใกล้ชิดมากเลย <laughs> อะอันนี้แล้วแอบทำอะไร โอ้ยยายายาขโมยอะไรแม่ลูก ขโมยกินขิงดองเหรอ ทำตีมัม โอ้ โอ้ดีไม่ใส่โดนใส่แม่ ทางนี้ลูก Thaila มานี่เรา มาถ่ายถ่ายรูปกับแม่เรา Take photo เรา แล้ว photo time ผู้ช่วยผู้ช่วย Look nice
Yeah, look at.
Good idea, yeah. And get sun, lots sun, lots of sun here.
No, don't do that one. Just do that side. Here. Okay, you get.
Don't make mess. No Thaila ไม่ไม่ no Thaila ดื้อจังเลย
Throw that in. Okay, good job. I'm gonna take you to the back. Watch your shovel.
อันนี้รถลากเรา ขนดิน วันนี้เป็นกรรมกร วันนี้เป็นกรรมกร กรรมกรขนดินปลูกต้นไม้ ไปไหนกันไปทางนู้นกันแน่เลย สวยงาม แต่ไม้มันแพงนะ แค่นี้เป็นร้อยเหรียญเลยนะ ไม้แค่นี้สองพันกว่าบาท นะ ลงทุนนะนะ เดี๋ยวตกหนักตรงไหนอีกไหม เรื่องความหนาวเย็นไง ลมอีกไง ต้องมีหลังคาคลุม เป็นโรงเรือนไปเลย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ